มาทดลองกันนะคะ นายทองเหม็น เราดึงจนขาด <laughs> ดึงจนขาดไปเลยนะคะ นี่ต้นใหญ่สวยมากแต่ว่าพลาด มือหนักไปนิดนึงตอนเปลี่ยนกระถาง เราจะเอามาแช่น้ำไว้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แช่น้ำไว้ แล้วเราจะมาดูกันว่าอีกกี่วันนะคะ รากเขาจะมาไหมสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเอานายทองเหม็นนะคะ นี่ที่เราทำเขาหัวหลุดออกไปนะคะ ซึ่งเหลือแต่ก้าน นี่เราจะมาให้ดูนะคะว่าเขารอดไม่รอด รากงอกไม่งอกนะคะ นี่มาดูกันเลย จ้าเด้ มีรากออกมาแล้วผู้ชม นี่และที่สำคัญหัวใหญ่เบิ่มเลยอะเขาออกทางปากขวดไม่ได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยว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  ปิ่นมุกตัดก่อน ตัดก่อนนะคะ เขาออกทางปากขวดไม่ได้ละ เขาเหมือนสร้างเนื้อเยื่อสร้างหัวเขาเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวนะ เราก็ทำการตัดไปเลย อันนี้หนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนที่เราแช่ไว้ น้ำเขียวเลยนะคะ นี่ มาดูกัน โอ้ยสงสัยได้ตัดใบเขาทิ้งแน่เลย นี่เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ เขางอกด้วยอ่ะ เขางอกด้วยแหละ นี่ นี่ อันนี้งอกออกมาสองต้นเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เขี้ยวเขาโผล่ออกมา แล้วเขาก็สร้าง สร้างเนื้อเยื่อเหมือนสร้างหัวเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ เจ้าจุดนี้ก็เป็นเขี้ยวเขานะคะ นี่เขี้ยวเขานะ อุ้ยดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยอะ นี่อันนี้ก็เขี้ยวนะคะ นี่เห็นไหมคะ สีขาวๆเนี่ย สีขาวๆเล็กๆเนี่ย ก็เขี้ยวเขา อือหือ แล้วดู มีรากออกมาด้วยอะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใบ <laughs> ใบหาย <laughs> ใบหายนะคะ ไม่เป็นไรเรา เราว่าเราตัดใบเขาออกดีกว่า เราตัดใบเขาออกดีกว่าแล้ว ให้เขาเริ่มต้นชีวิตเขาใหม่ดีกว่า ไหนๆเขาก็ออกรากละ ตัดไปเลยนะคะ ตัดไปเลยคุณผู้ชม นี่ เหลือแค่นี้ ทีนี้เราก็เอาไปลงปลูกในกระถางเลยดีกว่า นี่เห็นไหมคะ นี่ อืม เขามาจริงนะเนี่ย ไม่ได้แบบหลอกลวงเพื่อนๆนะ การทดลองของปิ่นมุกสำเร็จไปอีกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ การทดลองของปิ่นมุกสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ดีใจกับปิ่นมุกด้วยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไปลงกระถางกันเลยดีกว่า อันนี้เพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้าน อันนี้ลูกไม้นะคะ ก่อนที่จะไปเอาลงกระถางเราก็แวะดูต้นไม้เราหน่อย อันนี้ก็หงเหิน อันนี้ก็เพชรพันล้านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เพชรพันล้านสวยๆ ต้นสวยๆ ทักเข้ามาได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ที่เพจ Facebook ใหม่ของปิ่นมุกนะคะ เลี้ยงบอนสีง่ายๆ สไตล์ปิ่นมุกนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ ยังเป็นลูกไก่อยู่นะคะ นี่เป็นลูกไม้ ลูกไม้ที่เราจับมาแยกไว้นะคะ มามามากลับมากลับมาด้านนี้ กลับมาด้านนี้นะคะ เราเอาดินใส่กระถางดีกว่า นี่ เอาเจ้านี่ลงไปปลูกเลยนะคะ นายทองเหม็น และที่สำคัญอยากจะบอกว่าไอ้เจ้าหัวเนี้ย ที่เขาหลุดออกไปใช่ไหม ปิ่นมุกอะผ่าเรียบร้อยแล้วเขาก็งอกขึ้นมาแล้วนะ งอกขึ้นมาประมาณเก้าชิ้นเนี่ยแหละ เดี๋ยวจับลงกระถางแล้วจะเอามาแบ่งเพื่อนๆนะคะ จับลงกระถางแล้วจะเอามาแบ่งเพื่อน เพื่อนให้มีกันทุกคน อันนี้นายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็น มีรากเรียบร้อย การทดลองสำเร็จนะคะ การทดลองของปิ่นมุกสำเร็จนะคะ นี่สำเร็จรุร่วงนะคะ มีรากมาให้แล้วนะคะ นี่ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ไปติดตามเพจใหม่ให้ Pinmook หน่อยนะคะ เดี๋ยว Pinmook จะมีต้นไม้ไปลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการทดลองปุ๋ยทดลองยานะคะ ไปลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ในเพจใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย